กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะบ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงก็สิไปบ้านโพนแพงเนาะเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ก็คือสิเอาเครื่องของผ้าห่มผ้าอยู่ที่อยู่ที่นอนนั่นแหละไปให้สาวเมืองแม่หม้ายลูกสองเนาะพี่น้องแล้วก็สิไปอัปเดต อ่าเฮือนเอื้อยแทน ที่พาลูกเร่ร่อนนั่นแหละสิบสี่ปีนำสวนอ้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือบ่เตียงอันรวบรวมเงินพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละเนาะแล้วก็เฮ็ดเฮือนให้ลาวตอนนี้พี่น้อง แล้วก็สิเข้าไปอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคบ่เว้าหลายกันห่างพี่น้องไปเจอเข้าไปบ้านโพนแพงเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือน อันเอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็สร้างไม้สร้างตอก อันนี้แหละสร้างเพิ่นกำลังเจาะเสา อยู่พี่น้องเอ้ย กำลังแต่งเสากำลังสิยกขึ้นเนาะ นี่แหละไม้เพิ่นก็มากองอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจ้าของเฮือนเพิ่น สบายดีเอ้ย <laughs> อันไม้อันหากะมามื้อนี้บ่หรือว่ามามาแต่หึงแล้วบ่
ก็ มาแต่เฮิงแล้ว
อื
ก็เฮ็ดมื้อนี้เริ่มเฮ็ดมื้อนี้
ม เริ่มเฮ็ดมื้อนี้ยกมื้อใดคิดว่า
อัน
ยกตั้งเสาขึ้นน่ะ
คิดว่า วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ เออโดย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  อืมพี่น้องไม้ก็เอาของใหม่เบิดเลยเนาะพี่น้อง <coughs> เนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เป็น เสาสี่เหลี่ยมอย่างดีเนาะพี่น้องไม้หยังนะอ้าย มี มีมีหลายไม้บ่ เออไม้หลายแนวเออ โดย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  อืมโดยโดย แดงๆนี่ได้ไหมยางเนาะ โอ้นี่นะพี่น้อง มีไม้ยาง ไม้หยังใช้ขาวๆนี่ โอ้ <laughs> เนาะพี่น้อง นี่แล้วก็ อันนี้ตีนเสามันพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเฮ็ดตีนมัน แบบคล้ายๆแบบเฮือนอันอื้อปุ้ยนี่เนาะพี่น้อง นี่แหละ นี่คือเพิ่นกำลังเอาเสามาเรียงมาอยู่เพิ่นกำลังสิตั้งขึ้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิยกมื้อวันอาทิตย์เนาะ ก็ เดี๋ยวอีก สาม สี่ ห้ามื้อก็บ่เตียงสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เนาะเพิ่นก็ปลุกบริเวณนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ซื้อให้เราก็สองหมื่น เงินพี่น้องฝากมาให้แหละเนาะ เดี๋ยววันนี้บ่เตียงจะขึ้นหาสาวเมืองก่อน สิเอาที่อยู่ที่นอนไปให้เราพี่น้อง โอ้โหดู จะเซ็ตเซ็ต โอเคเนาะพี่น้องเราก็สิขึ้น เพื่อนจากเมืองเพิ่นเพื่อนนี่พี่น้องสบายดีจากเมือง <laughs> เมื่อกี้นี่เพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องมาแต่ไสนะ
มาแต่เฮือนอันนั้นมื้อเช้านั้นมากินกับเพิ่น
อืม
เพิ่นเอิ้นไปกินแกงหน่อไม้แล้วก็
บ่ไปกินข้าวบ่
โดย
เออเดี๋ยวนี่ไหม
ไปกินข้าว
อืม ไปกินข้าวอยู่พุ่นติ
โดย
ขึ้นมาไหมนะ
อืม
<laughs>
เสียว
สบายดีด้วยล่ะ
สบายดีดอก
สบายดีด้วยใช่น้องไปใช่
น้องอยู่ไสน้องอยู่ตารางว่าน้อง
อืมอย่าดอกบ่เป็นหยังดอกบ่เอิ้นเพิ่นก็จะ
<laughs>
อย่าไปรบกวนเพิ่น มื้อนี้ก็อัน สิซื้อที่อยู่ที่นอนมาให้
โดย
ซื้อที่อยู่ที่นอนมาให้ว่าจะบ่ได้มีบ่ที่นอนบ่ได้มีบ่
มีแต่เท่านี้
อืม
<laughs> บ่มี
มีเท่านั้นติ อ๋อ
อืม
สาดกับพื้นหนึ่งบ่ สาดกับพื้นหนึ่ง อันแล้วก็มีพี่น้องฝากถามมาว่า ถ้าอันถ้าปลูกเฮือนน่ะจะปลูกเฮือนน่ะปลูกอยู่หม้องนี้เพิ่นก็ให้ปลูกอยู่บ่ ลุงน่ะ
โดย แต่ก็เราก็เว้าผู้เดียวแต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด
อืม
<laughs> ยังบ่ทันได้เว้านำเพิ่น
โดยโดย โดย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 
แต่ก็
อืม
สิให้ปลุกติบ่แต่ก็บ่รู้ว่า ปลุกตลอดเลยบ่หรือว่าจั่งใดเราก็ยังบ่รู้
อืม อืมถ้าขอซื้อนำเพิ่นได้อยู่บ่
ก็
ขอซื้อส่ำของเอื้อยแทนนี่นะพอได้ปลูกเรือนนะ จักสองหมื่นนะ
ก็
ลองถามเบิ่งเด้อ
ลมนำเพิ่นโดย
อ่า เดี๋ยวข้อยมารอบหน้าแล้วก็ แต่ว่ามันเพิ่นขายให้ได้ก็พอได้ปลูกเรือนส่ำของเอื้อยแทนหั้นแหละบอกว่าขอเพิ่นจักสองหมื่นว่าซี้เด้อ
โดย
อ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากซื้อให้ว่าซี้
โดย
แล้วก็ ถ้าได้จั่งใดก็ ให้มันเป็นที่แน่นอนก่อนเนาะ
โดย
จั่งจั่งปลูกเรือนพี่น้องเอ้ยเราก็อยาก แบบว่า อันเพราะว่ามันเป็นที่ของเพิ่นอยู่ตอนนี้ถ้าปลูกไปก็จักเพิ่นสิได้หนีมื้อใดเราก็บ่รู้เนาะ
โดย บ่
<laughs>
บ่รู้คือกัน
อืมก็คือให้มันแน่นอนก่อนว่า อืมเพราะว่าขอ หม้องใดก็ได้ที่เพิ่นแบบว่าเพิ่นให้ เพิ่นพอให้ปลูกเรือนอยู่ได้เพิ่นแบ่งขายให้จักสองหมื่นจั่งซี้นะ
โดย
อืม อืม
อืม
เอาโอเคเดี๋ยวอันมื้อนี้ ซื้อที่นอนมาให้ลงมาเอาดูนะ
โดย
ค่ะ
อืมตัวแต่ บ่อินทุน บ่บ่ไม่จี้
นี่ โจมมารถ
วันช่วยนะ แต่ก็
อะไรบ่
เลยได้อยู่
<laughs>
อันนี้ก็แม่นแล้ว
อ่ะ แม่นๆๆอันเนี้ย อันเนี้ยแม่นอันนั้นก็แม่น แม่นเบิดหั้นแหละ
ปืน ไหน
อันนั้นขนม แม่นหั้นแหละอันนั้นอันนั้นก็แม่น บ่แม่นแต่ข้าว
ได้
เดี๋ยวของเอื้อยเรือนแล้วก่อนเราสิซื้อมาให้ มันยังอยู่ในกระตูบน้อยอยู่เดี๋ยวมันเปียก <laughs> อ่ะอันนั้นเสียว ไปขึ้นบัดนี้ <laughs>
อืมจ้ะ
ไปขึ้นแต่เรือนพู้น
ตาย
มักอยู่บ่ ฮะอยากได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ได้
<laughs> ปกติเพิ่นก็นอนหั้นแหละเนาะพี่น้องบ่ได้มีที่นอนบ่มีแต่สาดบ่
โดยมีแต่สาร
อ๋อมีแต่สาดเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ซื้อนี่แหละ
เอรุมน้ำ
หมอนสองหน่วยสามสี่ทั้งติดที่นอนนำพี่น้องแล้วก็ผ้าห่มสองผืนเนาะแล้วก็สาดสองผืนแล้วก็มุ้งมาให้เราพอได้มันอืมหน้าฝนแหละเนาะอยู่กับลูกเราพี่น้องเอ้ย
กระตากระตา
นะ
ไม่
เงิน
ชอบ
ทั้งเบิดนี่ก็เงินเป็นของเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละเด้อให้เจ้าอันอวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่
โดย โดยก็ขอบใจเด้อ <laughs> พ่อที่ว่าซอยหรือว่าแม่เนาะที่ว่าซอยลูกนะก็ขอขอบใจหลายๆเด้อขอให้พ่อให้แม่อยู่ด้านสุขภาพเข้มแข็งเด้อหาเงินก็ขอให้ได้เงินเด้อไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีลูกก็บ่ฮู้สิอวยพรหยังบ่เป็นอวยพรแต่คำเดิมๆก็ขอบใจพ่อพ่อแม่เนาะที่ซอยลูกหั้นนะที่เอาผ้าห่มเป็นหมอนเป็นหยังมาให้ก็ขอบใจ
โดย เอาบ่เป็นหยังก็นั่นแหละเนาะอวยพรเพิ่นนั่นแหละ อืม
<laughs> ก็บ่มีไผมาซอยเนาะก็มีแต่พ่อแม่ที่ซอยก็ขอบใจพ่อแม่หลายๆที่
โดย
ซอยลูก <laughs> ลูกก็บ่มีก็ดีใจแหละ <laughs> ดีใจจนบ่รู้สิเว้าแล้วมันบ่รู้คำที่อวยพรหยังหั้นนะ
<laughs> โดย
มันอวยพรในคำเดิมๆก็มันอยากเว้าคำใหม่อยู่แต่ก็บ่เป็น <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้อแม่เอ้ยขอบใจหลายๆที่ซื้อเครื่องมาให้ลูกเนาะลูกก็ขอขอบใจหลายๆก็ดีใจแหละได้ได้ผ้าห่มใหม่ได้หมอนใหม่ได้บ่อนนอนใหม่
<laughs>
<laughs> ก็ก็ดีใจหลายๆจนแบบบ่รู้สิเว้าจั่งใดล่ะอ้ายบ่เตียง
โดย
<laughs> ที่สุดก็ขอขอบใจอ้ายบ่เตียงหั้นแหละที่มาสัมภาษณ์น้องเนาะน้องก็ขอขอบใจหลายๆอ้ายบ่เตียงก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งไปไสมาไสก็ให้รอดปลอดภัยเด้อ
โดย โดยอ่าสาธุเนาะ
ให้มีดีมีสุขสาธุ <laughs>
<laughs>
โอ้
ดีใจอยู่บ่
โห ดูดีใจ
<laughs>
ดีใจบ่เคยมีชีวิตแบบบ่เคยมีแบบนี้นะ
อืมบ่เคยได้บ่
บ่
อืม
คิดอยู่แต่บ่บ่มี
โดยโดยโดยมันก็บ่พอมันก็บ่พอสิซื้อนะเว้าง่ายๆเนาะ
คิด โดย
มันได้เงินมาก็พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะมันบ่พอจะได้ซื้อที่อยู่ที่นอนพี่น้องเอ้ยอืมอันนี้เราก็ได้มีโอกาสซื้อมาให้เลา
มี โดย บ่พอได้ซื้อ ดีใจ
กับสิเอาเงินเงินไว้ไว้ให้เจ้าใช้เด้อเอาหนึ่งพันบาท
โดย
โดย
ขอบใจป้าเตียงเด้
<laughs> โดย
อให้ป้าเตียงอยู่ดีมีแรงเด้อป้าเตียงเอ้ย
โดย อืมไว้ซื้อไว้ใช้จ่ายไว้ซื้อสู่ลูกสู่เต้ากินหั้นแหละ
น้องก็ สอนมัน มันไหนมา
<laughs>
น้อยๆก็อยากได้เงินได้
โดยเอาเอาตัวเอาตัวเอานี่เอาตัวเอานี่กับน้อง
ติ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 
นี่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  นี่ตัวเอานี่คนละใบเด้อกับเอื้อยตัวเด้อ
ขอบใจ
ใจเด้อ
ถ้าทุ
อวยพรให้เป็นอยู่บ่
เออพรเด้อพรมึงดู
อวยพรผู้ใหญ่เพิ่นน่ะ
ให้อ้ายบ่เตียงอยู่ดีมีแรงเด้อเว้าดู
อวยพรเบิ่งดูหะ อื้อ
ก็
เว้าก็บ่เป็นนะอยากได้เงินโอ้
บอกว่าแม่นแต่อยากได้เงิน
มันก็บ่ได้แล้วบัดนี้
ขอบใจไอ้บ่เตียงเด้อไปนบแม่นบไอ้ไอ้บ่เตียงลุบลุบลุบละ
อวยพรเก่งๆแม่อยากได้เงิน
ลุบเบาเด้อลุบเบาเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบอกไว้
ให้อยู่ดีมีแหงเด้อว่าเตี้ยง
อืม เออ เอาโอเคได้ซะ
ขอบใจเด้อ เด้อขอบใจเด้อ
เออสิขอตัวไปต่อแล้วบัดนี้เด้อ
เด้อ
อ่าโดยโดยโดย
ขอบใจหลายๆ
โดย
ไปนะนะล่ะจะไปนะ
ได้ชื่อที่อยู่ที่นอนมาให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเราก็สิไปต่อเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่ะขนมปั่นกันกินเด้อ เด้อฮะ โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งหน่อยเนาะอีก สี่ห้า มื้อพี่น้องเอ้ยน่าจะเห็นโครงห้างเนาะ เอาโอเคซะเฮาขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อบัดนี้เด้อ โดยโดย มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาอัปเดตให้ใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อวันอาทิตย์เนาะตั้งขึ้นเนาะ โดยโดยโดย สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็ค่อนข้างที่จะหลังใหญ่อยู่ประมาณ สำเพื่อนไอ้ปุ้ยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็มาได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเนาะแล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของมาให้อันสาวเมืองพร้อมเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นบอกว่าไม้เพิ่นก็ ครบเลยพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็ได้จ่ายเงินค่าไม้ค่าตอกเพิ่นไปเรียบร้อยเลยพี่น้องยังเหลือแต่เพิ่น สร้างขึ้นหรือว่าก่อขึ้นเนาะมื้อวันอาทิตย์เพิ่นสิยกขึ้นนั่นแหละพี่น้องบ่เตียงก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่ เข้ามาให้กำลังใจบ่เตียงมาโดยตลอดเนาะ